ขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
เอฟ ซีจากไหนเนาะ จากจากญี่ปุ่นนะคะ
สบายจากญี่ปุ่นนะคะ
ที่ของพี่ตีไมนอร์เวย์อีกร้อยกว่า
พี่ตีไมนอร์เวย์นะคะจากพี่ไมนอร์เวย์ร้อย
สีไมโนเวย์นะคะหนึ่งร้อยแก้วนะคะ น้ำนะคะ
ตรงนี้เป็นเป็นเป็นจุดที่ถ่ายรูปนะคะ
ค่ะ
คักจังเลยนะคะ
ที่ถ่ายรูปนะพี่บานฝากถือหน่อยดิเดี๋ยวต้นอ้ออยากไปยืนอยู่ตรงนั้น
อันนี้ก็ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่จะมาถ่ายคลิป
เหมือนนางฟ้าเลย
นี่ไงนี่ไงคะ
ค่ะถ่ายคลิปนะคะให้น้องต้นอ้อนะคะ น้องต้นอ้อนะคะค่ะคลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะค่ะ
ถ่ายรูปอ่ะ ขยิงขึ้นสูงๆบ่ดิ
บินเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะค่ะหมอลำคู่ขวัญของเรานะคะ
สุดยอดเลยนะทุกคนมีพี่ปานเอาไหมไม่เอาไม่เอา
เป็นจุดจุดถ่ายรูปนะคะที่สวยนะคะ จุดถ่ายรูปสวยงาม
นกยูงค่ะนกยูง
ไปนกยูงนกยูงไปเลย
อ่ะมันไม่เข้ากับชุดนะปีก
ไปเลย
ได้ลองดู
ทำให้น้องหน่อยนะคะยุกนกยูงนะคะ
โอ้นกยูงเตี้ย
สวยจัง
โอ้พอดีเนาะ
สวยสวยสวยนะคะ
เห็นไหมคะน้องนกยูงนะคะ
ใส่ชุดมันหวานมานี่
ค่ะสวยงามมากเลยนะคะ
นี่นะคะ
สวยเข้ากัน
โอ้มีมุมถ่ายรูปด้วย
จุดที่แบบเอาไว้ถ่ายรูป
วิงพิงนะคะ
นกยูงต้องเอาเก้าอี้มา
อะไรเอ่ย
นิดนึง
ถ่ายรูป
เพราะว่านกยูง
นางฟ้า
สวัสดีนะคะทั้งเจ็ดท่านนะคะ
นะครับจุดนี้จุดนางฟ้าครับใครอยากเป็นนางฟ้าเข้าไปเลยครับ
สวยงามมากเลยนะคะ
ก็จะมีปีกขึ้นมาทันทีเลยครับ
ค่ะนี่
เข้ากันกับชุดน้องอ้อเลยชุดน้องต้นอ้อ
แต่ต้องต้องชุดเป็นสีชมพูนะ
ค่ะ
ไหมน้องต้นอ้อเข้าไปเร็ว
อ่าต้องอ้ออ่าเราต้องอ้อลองเข้าไปดีครับ จะเข้ากันกับสีชมพูเลย
ๆหวานเลย
เข้ากันกับปีกเลยนะครับ
ต่อมา
นี่อยากอยากถ่ายรูป
หนูจะจับกล้องให้น้อง
นี่ครับ คนนี้จะเข้าไปก็คือ
ใครมือว่างถ่ายรูป
ต่อมากดมากดพี่มากดหนูจะเป็นคนถือกล้องให้
เอาจะกดไปดิ
พี่มากด
เอาอย่างนี้พี่ต่อเอาเอากล้องพี่ต่อมาเอาตัวนี้มา
มามา
อันนี้ไม่ได้อัดคลิปหรอกเราจะถ่ายรูป
อ๋อถ่ายรูปเฉยๆมา
อ่ะพี่เอานั้นมาให้พี่หนูนา
เป็นคนกดไง
อ่ะพี่หนูนา
นี่นะคะ ดูน้องต้นอ้อนะคะ
ซอยกันทำมาหากิน
ค่ะ
แมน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 
เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะเพราะยืนอยู่คนเดียวนะ
ค่ะถอดเลยค่ะ
ทุกคนอย่ามาใกล้หนูเด้อ
ค่ะ
ใกล้ก็ไม่เป็นไรหนูฉีดวัคซีนแล้ว
ต้นต้นอ้อจะใส่ปีกแล้วครับตอนนี้ใส่ปีก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่ะใส่ใส่ให้ได้ ใส่ให้ได้พอดีนะคะ ใส่ให้ได้พอดีเด้อ
ยืดเนาะ
ค่ะยืด
ค่ะโอ้ยสวยจังเลย
อันอันไหนใครถ่ายรูปนู่นพี่ต่อพี่เจ้ามาอยู่พี่ถ่ายยังไม่ได้ถ่ายยังอยู่
ไปทายยังข้าง
บ่ได้มุ่งเจ้า
เออเอาไว้เอาไว้
เออ
ไอ้เบิ้งมงกุฎ
บ่ต้องเอาตีนนะพอหนูยืดนะ
เอาไหลใส่น้องต้นอ้อเอาไหล
ขยับ
พี่ต่อเอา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 ถ่ายรูปเอาทาง
มาทางขวาขยับ
ทางตรง
ตรง
เออเพราะว่าต้นอ้อถ่ายรูปเฉยๆไม่ได้อัด
เห็นตะกล้องเท่าด้วย
มาทางขวานิด
เห็นตะกร้องกันบอก
ว่านี่บอก
ค่ะเออ
ดีไหม
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยสวยงาม
เอาหนึ่งสองสาม
ดูมงกุฎด้วยนะตรงหัวน้อง
หนึ่งสองสาม
เอาเอาไหลเข้าไปซิดหน่อยเออเอาไหลเข้าไปซิดปีกหน่อย
ลองทำมือตามปีกพี่น้องทำมือ
หนึ่งสองสาม
มือขึ้นตามปีก
นางแบบทำทุกอย่างนะคะ
หนึ่งสองสาม
นี่นะคะ
โอเค
เอาละขอบคุณค่ะ
เสียงหัวเราะนี่ก็
โอ้งามงามพี่หลีสวยมาก
แบบโชว์มาก
สวยสวยสวย
สวยค่ะสวย
เอามาถ่ายรูปตรงนี้เลยนะคะ
จริงต้องใส่ชุดหวาน
เขาเรียกว่าจุดอะไร
เห็นไหมคะ
เขาเรียกว่าจุดอะไรนะ
จุดถ่ายรูป
จุดถ่ายรูป
เซลฟี่เซลฟี่พี่
เซลฟี่เลยนะคะ
จุดเซลฟี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจับมัดไว้หน่อย เดี๋ยวน้องก็จะบินหนีไง
บันไดสวรรค์
พิงอะไรนะเป็นพิง
สวัสดีนะคะทั้งแปดท่านนะคะ
พิงหรือว่าสีชมพู
ถ้าไม่มี
พี่อ้อพี่อ้อกินอะไรอะนะ
อ่าอะไรนะ
เออหนูเอาสักแก้วนึงได้ไหม
อร่อยมากที่เขาบอกว่าอร่อย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ
หมดแล้วนี่ กินอีกได้ไหม
ใช่เรากินเองจะอร่อยไหม
ของของพี่ธนวัฒน์เอาอะไรคะ
ขาลงได้
ใครยังไม่ได้หยิบเลยนะคะ
ยังไม่ได้หยิบเลยนะคะ
ได้ทุกอย่างเลยนะคะ
ได้ทุกอย่างเลย
พี่ธนวัฒน์เอาน้ำอะไร
กาแฟครับกาแฟ
งั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะโปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มีโซฟานั่งรอนะ